أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
ซะดะกัลลอฮุลอาซีมพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตรัสสมจริงแล้ว ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานความดีงามให้กับผู้อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและผู้ที่สดับรับฟังขอทักทายและกล่าวสลามนะครับกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับผ่านทาง Facebook Live ของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับท่านที่อยู่สามารถที่จะแชร์นะครับเพจนี้นะฮะให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รับชมไปพร้อมๆกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ขณะนี้นะครับลำดับจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่นะครับท่านจะให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับในนามของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับขอเรียนเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตามไปเลย ตามไปที่
กราบเรียนท่านอดุลบุญชมผู้แทนจุฬารัฐมนตรี ท่านชาดาชัยไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านมัญญาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านมุกสุไลมานผู้แทนประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านสส ทุกท่านครับ ท่าน วุฒิสมาชิก
ไปเอากระเช้า ฉันไปถาม
คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ไม่ถาม ไม่ถามไม่ขึ้นลงไป
สำนักจุฬาราชมนตรี
ป่าเขาฝากกระเช้าไว้ข้างล่าง
สมาพันธ์
เอาป่าไว้
สมา
ไว้ตรงไหนกระเช้าเดี๋ยวบอกให้เร็ว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ประตูล็อบบี้ไง
สตรี
ล็อบบี้
ล็อบบี้ล็อบบี้
สองสอง
ประเทศไทย
สองสองสองกระเช้า
กระเช้าอะ กระเช้าหนึ่ง
ไปเอากระเช้าที่เขาฝากไว้อะ
กระเช้าของท่านชาดากระเช้าของท่าน
สมาคมไทยปา
ที่เขาฝาก
ลิลือชา
กี
ปาริสอ่ะเออเขาฝากไว้กับ
กี่กระเช้าสองกระเช้า
เออเอาขึ้นมาที่ป๋า
ตรงทางตรง
หอกาชา
บอกขึ้นมา
ล็อบบี้ประตูเขาเหมือนเนี่ย
ไทยปากี
ซ้ายมือ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่มีวันนี้ซึ่งเราเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีกับท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักประวัติท่านชาดานะครับ จากการที่อัลเลาะห์และบันดาลให้ท่านได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ ท่านได้ทำความดีไว้มากมาย
ชาดาชัยเศรษฐ์
การทำความดีพระเจ้าจะไม่ให้สูญเปล่าบัญญัติไว้ในกุรอานนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าท่านชาดาเนี่ย
กรรมการกลางอิสลาม
ตะบลีกทั้งในและต่างประเทศคือดาวะนะครับในประเทศไทยหลายจังหวัดและก็เดินทางไป
แห่งประเทศไทยจัดเลี้ยง
ต่างประเทศนะครับ การสร้างดูแลมัสยิดในอุทัยธานี นะครับการไปแสวงบุญนครมักกะนะครับ ในอุทัยธานีถ้าพูดถึงว่าจังหวัดอุทัยธานีที่ท่านเป็น สสอยู่ที่นั่นถึงสี่สมัยนะครับ มีมุสลิมก็นับได้เป็นหลักร้อย สอบถามแล้วก็ประมาณสองร้อยคน นะครับแล้วก็คนอุทัยไว้วางใจท่าน นะครับให้ความเคารพศรัทธาในตัวท่าน นะครับไทยเศษ ได้เป็นสสถึงสองท่าน นะครับในขณะที่ทั้งจังหวัดมีอยู่สองสองท่านแต่ได้เป็นถึงสองท่าน ด้วยบารมีของท่าน ชาดานะครับในตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมทราบว่า ที่พวกเราไม่ทราบแต่ผมทราบว่าหลายๆจังหวัด นะท่านส่ง ปัจจัยหรือว่าเงินไปช่วยเหลือสกาดในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุไหงโกลกก็ดีและครั้งสุดท้ายก็ส่งไปช่วยที่พัทลุง นะครับส่งไปช่วยพัทลุงนะครับโดยผ่านท่านนาริศคำนุรักษ์นะครับที่ ในเขตสุไหงโกลกนราธิวาสก็ผ่านท่าน สำคัญมาอยู่ซกนะครับหลายๆจังหวัดไอ้นี่ที่ผมรู้ไอ้ที่ไม่รู้นี่ก็เยอะที่ท่านทำความดีไว้พระเจ้าไม่ให้สูญเปล่าในการทำความดีของท่านนะครับ ในการได้รับแต่โปรดเกล้าในครั้งนี้ก็ถือว่าสมควรแล้ว นะครับท่านเป็นสสสี่สมัยสองสมัยอยู่พรรค ชาติไทยนะครับท่านเป็น ประธานกรรมาธิการถ้าจำไม่ผิดก็คือเกษตร ในครั้งที่แล้วครั้งที่สามก็ น้องสาวท่านนะท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยครั้งนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครั้งหน้าที่ผมคิดว่าคงจะไม่พลาดคงจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่อนข้างแน่นอนตบมือให้ท่านหน่อยครับครับ สุดท้ายนี้ก็ขออัลเลาะห์ นะครับจงบันดาลให้พวกเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่จงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกประสงค์สิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกการขอขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ขอบคุณท่าน เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ดาราเวชนะครับ และลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับในฐานะที่เป็นผู้แทนจุฬาราชมนตรีท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะครับขึ้นกล่าวแสดงความยินดีเป็นท่านแรกครับขอเรียนเชิญครับ
ได้ปะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ได้แล้วใช่ไหมสองอันนั้นได้แล้วใช่ไหม
الحمد لله رب العالمين،
ของของป่าเขาของป่าเขาอันนึงไงของ
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين،
นะครับเป็นงานเลี้ยงของคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมให้กับคุณ
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله
นะรัฐมนตรีช่วยชาดาชัยเศรษฐ์นะครับ
وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านมุกสุไลมาน ผู้แทนประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านวันมูฮัมหมัดดอมะทา ท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทูตานุทูต คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กระผมนายอรุณบุญชม ประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี ขอแสดงความยินดีและขอนำความปรารถนาดี จากท่านจุฬาราชมนตรี มอบแด่ท่านชาดาไทยเศรษฐ์ ที่ได้รับ พระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นับเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีแก่ประชาคมมุสลิมในประเทศไทย ตลอดจนนานาอารยประเทศ ได้ประจักษ์ชัดว่า สยามประเทศนั้น ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ได้ธำรงไว้ ซึ่งสังคมแห่งความเป็นฉันมิตรและความ มีไมตรีจิต ที่เกื้อกูลต่อกันของทุกเชื้อชาติ และศาสนา มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดระยะเวลายาวนาน ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทุกรัชสมัย ขอให้ท่าน ได้ดำรงมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีเจตนาที่บริสุทธิ์ เพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้หน้าที่ของผู้บริหารบ้านเมืองในแต่ละตำแหน่ง อาจมีความแตกต่าง ในนิยามการปฏิบัติหน้าที่ แต่มีจุดประสงค์เดียวกันคือรับใช้ บ้านเมืองให้เกิดความมั่นคง และการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่ออนาคตที่เจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และความอยู่ดี มีสุขของลูกหลานไทย สุดท้ายนี้ขอพรจากอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาลได้โปรดประทานความสำเร็จทุกประการแก่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในการทำงานเพื่อประชาชน ประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงในการสร้างคุณประโยชน์แก่ผืนแผ่นดินไทยต่อไป บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะวัฟฟิกมุซาอิดวะซีรอัดดาคิลียะห์วะซัดดิดคุตาฮุ อัลลอฮุมมะวัฟฟิกฮุลิมาตุฮิบบุฮุวะตัรฎาฮ์ واكتب له الخير والرزق حيثما كان واحفظه من كل شر ويسر له أموره وسهل عليه طريق النجاة يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับดุอาที่ท่านอาจารย์อรุณได้กล่าวไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับลำดับถัดไปนะขอเรียนเชิญผู้แทนของประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาในฐานะที่ท่านเป็นเลขานุการนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาขึ้นกล่าวแสดงความยินดีครับขอเรียนเชิญคุณมุกสุไลมานครับเรียนเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยท่านชาดาไทยเศรษฐ์ท่านสุรินทร์ประเรศในฐานะเป็นเลขาของท่านจุฬาและเป็นสสท่านสสและสวทุกท่านที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ตลอดจน <coughs> พี่น้องทุกท่านในงานนี้ครับในค่ำคืนนี้ณวันนี้เรามีความรู้สึกต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ที่ เปิดโอกาส ให้พวกเรา ได้มาร่วมแสดงความยินดี ในฐานะ ท่านรัฐมนตรีที่เป็นพี่น้องของเรา ได้มีโอกาส ได้เป็นรัฐมนตรี วันนี้ เราต้องยอมรับว่า อัลลอฮ์ เป็นเจตนาของพระองค์ ในการที่ จะให้ พี่น้องของเราคนหนึ่งคือท่านชาดาใจเสธ ได้มีโอกาสยกระดับ ให้สูง อีกคนหนึ่ง และเป็นเกียรติที่อัลลอฮ์ให้ เกียรติอันนี้ ไม่ได้ เฉพาะ ท่านชาดาคนเดียว ไม่ใช่ได้เฉพาะ ครอบครัวของท่านชาดาคนเดียว เป็นเกียรติที่ได้ กับทุกๆคน ที่เป็นพี่น้อง ของเรา ความจริงก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราจึงมีความรู้สึก ดีใจ ภูมิใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้ในวันนี้ ครับถูกต้องอย่างที่ท่านสุรินทร์ว่า อัลลอฮ์ ไม่ลืม อัลลอฮ์ให้กับบุคคลที่ให้กับบุคคลอื่น ซึ่ง ท่านชาดาเป็นคนที่ให้ ไม่ปฏิเสธในการขอของคน ที่ผ่านๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ อัลลอฮ์ย่อมเห็นและอัลลอฮ์ย่อมให้ เป็นการยืนยัน ผม ก็คงอาจจะไม่พูดอะไรมาก